กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง และก็ FC เบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือทางต่างประเทศใดๆ ก็กราบสบายดีเด้อเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเตยสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสเนาะ ออกไฮ่ออกนาคือเก่า เนื่องจากว่าโรงเรียนเพิ่นพักเนาะ พักมื้อหนึ่ง ก็ออกไฮ่ออกนาเนาะ บรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะ ออกมาหาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นยามเกี่ยวข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็ข้าวน้องเตยก็ทันได้สุกเนาะ ก็สิมาตากข้าวซอยแม่เพิ่นเนาะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็บ่แม่นนาน้องเตยดอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นนาสาวปูเนาะ นาน้องเตยสิอยู่ลุ่มพู้นเนาะ มาหาตากข้าวตากน้ำเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเกี่ยวข้าวซ้ำ แต่ข้าวบางคนก็ทันได้เกี่ยว บางคนก็เกี่ยวแล้วเนาะ บางคนก็จนแล้วพู้นนะเนาะ จนปั่น บางคนก็ได้ แต่ว่าส่วนหลายนี่ ข้าวน้องเตยนี่สิหากะเป็นน้ำนมเนาะพ่อแม่พี่น้อง แบบหากะออกหั้นนะเนาะ ก็มันทันได้เบ่งเนาะ บางไฮ่ก็จนเหลืองหั้นนะ กะบรรยากาศสิเป็นจั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เที่ยงเนาะพ่อแม่พี่น้อง แม่เพิ่นก็ตากไว้เนาะ นี่ ข้าวบ่แห้งเนาะ ก็เลยต้องตากไว้ แล้วก็เก็บกู้เนาะ เถียงน้องเตยเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็แบบผ้ากระตาดก็เหี่ยนๆ ซะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นข้าวในนาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เขียวแล้วเนาะ ทันได้สุก บางไฮ่ก็สุก บางไฮ่ก็บ่สุก คือเว้ามาแหละเนาะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิแดดๆ แหน่เนาะจักหน่อย มื้อใดบ่ได้เข้าโรงเรียนก็ออกมานาเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงเกี่ยวข้าว ออกมาหาเกี่ยวข้าวเนาะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ลมพัดก็เย็นสบายแถมแดดอีก ก็เหลือโตทางกลางเนาะ เพิ่นทันได้ตาก พวกนี้ก็ตากแล้วแหละเนาะ แมวก็เต็มอยู่เทิงเฮือน เทิงเถียงหั้นแหละ
ตากอยู่พู้น มันบ่ได้แห้ง ตัวใดมันหนักฮะ ตากเฮ็ดหยองๆ ไว้ เห็นบ่ เห็นบ่ มันเป็นใบเบิ่งบ่หมาก เฟืองมันหนักๆ มันบ่แห้ง แล้วก็เฮ็ดหัวดอกบัวไว้ เฮ็ดบ่เฮ็ด
มันบ่แห้ง มันก็สิตากไว้เนาะ มันก็หักเบิดแหละ
หักกะอย่ามัน
โอ้
หักกะอย่ามันก่อน
พื้นที่มันบ่พอนะ
พอไปอีก แล้วมันจะแห้งแดด จะได้แห้งเก็บเข้า
แห้งบ่ตัวนี้ เอา ตัวใดบ่แห้งมันผึ่งไว้เนาะพี่น้อง ตัวใดฮวงมันหนักๆ ก็ถือว่ามันบ่แห้งเนาะ ตากไว้เนาะ เฮ็ดเป็นรูปทรงดอกบัว นี่ตัวนี้บ่แห้งเนาะ มื้อเช้านี่ก็เขาลงวัดใส่บาตรเนาะ น้องเตยก็บ่ลง เนื่องจากว่าตื่นแต่เช้าพุ้น ตัวนี้ก็บ่แห้งเนาะ ตากไว้ กล้องอาจจะบ่ดีปานใดเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันมีแต่ข้าว มันบ่มีบ่อนตั้งกล้อง ตัวนี้ก็ยังบ่แห้งเนาะ สิตากไว้ เพื่อสิแล้ว ตัวนี้ก็ยังเปียกอยู่ หนักเลย ป๊าด ย้อนจนบ่อยากขึ้น อยู่นาเฮาก็สิมีลูกแมวเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีลูกแมวสามโต แล้วก็แม่มันโตหนึ่ง เป็นสี่โตเนาะ นี่แบ้ แบ้น้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นได้ลูกและแบ้แต่ตอนนั้น โตหนึ่งก็มันตายซ้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เหลืออยู่โตเดียวแหละ มันก็ได้ลูกใหม่ แบ้ก็คูนโพดกินข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้อง เลยต้องได้ผูกไว้ ໃຫຍ່ແລ້ວແມວ. ປ້າ ຮ້ອນອີ່ຫຼີ. ກ້ອງກໍອາດຊິເຫັນມຸມບໍ່ຄ່ອຍຊັດເນາະ ເພາະວ່າມັນຄາເຂົ້າ ບໍ່ມີບ່ອນຕັ້ງເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ແຫ້ງບໍ່ຕົວນີ້? ຈັກເປັນຫຍັງຈັ່ງບໍ່ຕາກ ສ່ວນຫຼາຍກໍຊິມີແຕ່ເຂົ້າປຽກເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເນື່ອງຈາກວ່າຝົນຊິຕົກແລ້ວເຂົາກໍກູ້ເນາະ. ເຕັມເລີຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີບ່ອນຕາກ. ເຕັມແລ້ວກໍຊິຢຸດກ່ອນແປັບໜຶ່ງ ຖ້າແມ່ນ້ອງເຕີຍມາພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ເພື່ອຊິແລ້ວ. ຕົວນີ້ແຫ້ງ ຕົວໃດແຫ້ງກໍຊິເກັບໄວ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສູງໂພດອັນນັ້ນແຫຼະ ຫົວຕ່ຳເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກ້ອງກະມັນຢາກມືດໆເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນສະທ້ອນກັບແດດ. ຖິ້ມສາດລົງມາດູ. ສາດ ສາດ ສາດ.
ເອົາຕິ ທາງຫົວ.
มาปูต่อค่ะ
เฮาก็สิเอาสาดมาปูเนาะพ่อแม่พี่น้อง
มันถืกหมากข้าวมันหล่นแย่งเห็ดหยังก็ได้
นี่มันเอาแมวกินเด้อ หอยในถุงยางสิเข้าเป็นแมวมากิน เออ อยู่นี่แหละ
อาจสิบ่เห็นคักปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันแดดมันสะท้อนเนาะ โทรศัพท์กะเขาไว้แดดมันก็สิฮ้อน แล้วก็เวลาถ่ายคลิปออกมาแล้วมันสิเป็นเสียงสะดุดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ข้าวก็ยังสุกอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ก่อนเด้อ เด้อ มันหล่นออกมาเด้อ
ลมก็แฮงแฮง แล้วเลยนะ อันนี้ค่ะ เบิดเท่านี้
ไป
ข้าวก็มีแต่ข้าวบ่แห้งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ปลูกเอาปากออก ยายออกไปทางแดด มันบ่ใส่ ยา ข้าวมันหล่นเลย
กินก่อนเลย
กิน
กินต่อ ตอนนี้ก็แล้วแหล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตากข้าวก็เนาะ สิได้ขึ้นมาเซาเมื่อยอยู่เถียงพู้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่มีหยังหลาย คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเตยเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปแหน่เด้อ สบายดี